สำนักเดียวกันไหมนี่ทีน ฮะ
ไม่รู้
นี่ของอะไร
ไม่รู้เลย
ฮะ
สำนักเดียวกับช่างทีมมัน
ใช่ไหม
ใช่
ฝอยลองหน่อยเร็ว
ไปดู
อ้าวเร็วฝอย
อุ้ย
ทีนมัน ฝอยนั่นแหละเอาเร็ว วันนี้มาดู เจ้าวิกเตอร์นะครับของพี่ยอกนะครับขับขี่โดยเจ้าฝอย
แรงเลยนะจังเลยนะ
นี่
เดี๋ยวรอสองสักหนึ่งซิงเกิล
ไอ้คันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่ของมันกวดนะทีน
ไม่รู้
ฮะ ฮะ
ไม่รู้ เห็นอะไรเกะกะ
วันนี้นะครับก็มารีวิวเจ้าวิกเตอร์ของ มารีวิวนะครับของวิกเตอร์ของพี่ยอกนะครับ คันนี้นะครับก็อยู่ในกลุ่มของช่างทีนนะครับก็ ทำเสร็จมาหลายเดือนแล้วนะฮะ กุยลองนั่งค่อมดูดิ เร็ว
ทำไม่เป็นหรอก
แค่นั่งค่อมพออ้าวหันมองกล้องหน่อย
ถ่ายรูปเลย
มันไม่เท่ดิ
หันมาทำมือเยี่ยมด้วย เดี๋ยว
เกือบตาย
ทีโลนี้ที่เราตั้งให้เดี๋ยวเนาะ หลัง18หน้า17 17 18นะฮะ โอ้โมน้ำพี่ยอกเบลเริ่มเทิมเลย ฝาน้ำมันนะครับที่กำลังฮิตที่สุดแล้วนะครับแบบนี้
ไม่ฮิตเท่าถังน้ำมันสิหรอก
เย่
กว่า
รถคุยเมื่อไหร่จะเสร็จอ่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว อย่าเข้าใกล้มาก รถนี้มีผึ้งด้วย
เหรอ
พี่ฝอย
อ่ะก็เอามาให้ดูเป็นแนวทางนะฮะ